เดี๋ยว เดี๋ยว เท่งตุงก่อนแหละ เท่งตุงได้แล้วไปคอเดิน เออ แล้วไม่โนราใหญ่ได้ไปโนเรื่องเรา
ลูกโคตีปานนั้นไปทำมันพรือล่ะ
แล้วก็ต้นลำลูกโคมันตีตามเองนี่ ลำตามลูกโคกระยำลงไง เออ เอา จับ เฮ้ย เฮ้ยยา เฮ้ย แต่ผมช้างลำมันเมซี่มาลาปะนะ เฮ้ยยา ก้าวก่อนเดินเลย ก้าวก่อนเดิน ก้าวก่อนเดิน ให้ลงเครื่องที่ช้าง ไอ้ผมเต้นมันมาเหยียบควายอย่าง เออ ให้ลงเครื่อง ปั๊บปั๊บ เท่งตุง เออ ไปมันเป็ดว่า
ก็ลำก็เสริมจะส่งยาทหาร
ไม่ว่าเพื่อน เวลาถ้าจังหวะพันนี้ตัวเนอะ ตายายก็ชอบแอบ พอแอบถึงเห็นมา ตายายรำไม่ใช่ลงเครื่องนี่
เขารำให้มันมีศิลป์แหละ
เออ ก็ค่อยแหละคนเดินนู่นแหละ อันนี้กู เข้าใจไหม
สวมเลย สวมเลย ก่อน สวม เอาสวมไม่ได้ที เอา ต่อยหลังใส่เรา แล้วเราก็ตีไม่ตก ตี <laughs> กูอย่าแตกเลย จับ จับ เอา จับ เอากลองห้องแล้วเรา เอ้ย หันปั๊บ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  ตุงตุงตุง กลองห้อง
ขอโทษ ก็ตามใจกูแหละ ที่มาล่ามาแอบเล็กเดียวมัน
เออ พอ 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 ส้วมนะ นะ ส้วมหมด ส้วม ปุดส้วม ตาส้วม อย่าส้วม ส้วมด้วยมนต์กูนี่ไปแล้ว สู้อย่ามา <laughs> ว่าหนึ่งเรียกว่าสอง เอาหยุด โอ้โห ลำ ว่าเดินล้นแต่ใจเนี่ย หมวด แล้วไม่กล้าเว้นคืนนี้ โอ้ตาเบะจัง เจ้านายเปรตเลยตาเบะลูกน้อง
กับผม
กับผม
ไม่ตัวแต่นะคืนนี้
พันโทวิรยุทธ์เพชรทอง
อายะ
รายงานตัวครับผม
อายะ
นี่หยดอะไรนี่หยดอะไร
พันโต
โอ้พันโทอยู่
พันโตแกเป็นเจ้านาย
ไม่ใช่จ่าสนามนะ
ไม่พันโตแกเป็นเจ้านายแกเลี้ยงคนใจเพราะว่าใหญ่คนเท็จ
อ๋อ กับผม
พอล่วงตื้อดิ้นอย่างนี้ประมาวันนี้กับยี่แม่เช็ด ลุงที่ว่าหลานเตียงประมาวันเตียงกับเยียงวันเท็จ
อายา อันนั้นบทใครยันบทใครยัน
น้ำใจของใครของกูเลยต้น
กูว่าไม่ใจคิดเองเนี่ยเอาตา
แม่กาที่ใกล้น้ำแข็งอร่อยนักเล็กน้ำแข็งไรเม็ด
เอาวามา
แม่กาที่ใกล้เกยกุ้งไก่ถือว่าลุงปลาตุ้งเปิดเม็ด
เอาวามา
ไปอยู่ตั้งนู้นไป
เอาวามา
บทดีคนนี้
อ๋อต้น
ครับดี
ก็ไล่ซัดต้น
เลยรถอันขัดมาเต็มที
แม่เต็มพุงต้น
ไอ้เลย
ฮะ
ไอ้เลยเต็มพุง
มาแรง
ไอ้ต้มปอดปลากระจังนะ
ไม่เปลือตาถ้ากูตายกับช่วยแน่เดือดร้อน อย่างหน่อยๆถ้าอร่อยเลยถ้าอร่อยตำเปลือคนกันเอง
ก็มาเนี่ยตัวกับไม่ตัวเดียวเราไม่ไปเลย
ไม่ตัวเดียวเราไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักเมย์ตัวนั้นเราไม่รู้จัก
เดี๋ยวชุบไม่รู้จักปืนชุบไปเยอะบันเรา
ก็ไม่ตัวเดียว
คอยเล็กก็ไม่เล่นตัวเดียวรบบัน ก็ไม่เล่นเดี๋ยว
ตำบดอย่าแคบล็อกไปตายไม่นี่แค่เลิกเลยนี่
ถึงวันนั้นเลย
เออ อย่าแคบล็อกแคบล็อกตัวเดียวเลิกไม่แช่ไม่แช่ตัวเดียวชักหลังตามใจมันเนี่ยไม่ต้องเล่ก็ได้ เล่ร้อยมันเอาชักหลัง
เอาโดราคนดีเพ่
ก็เลยก่อนนี้ก็ตามใจ
ลูกก็มาข่าวแล้วนู้
ก็ตามใจมันเนี่ยคราวกับคราวกับเราไม่ข้าวแล้วมันออกมาเพื่อ
เขาข่าวชมนี่ต่อเดียวเรามีมโนราชมรัก
เจง
มโนรา
เล่นให้เกียรติเพื่อนด้วย
ส้มหลัก
ส้มหลัก
ส้มหลักชวนชม
ชมหลักชวนชม
ต่อเดียวดาวลุงโจโจ้ช่องหิง
โจโจ้ลำดีต่อเดียว ไอ้ตัวน่าเกลียด
ชักมักปันปลือ
เอ้ปะนี่วะ
ปันปลือ
ลองเพลงเขาฟังตะกี้
เจ็บคอ
เจ็บคอครับก่อนสิ
ครับก่อนเซ็กอะเจ็บคอนี่ว่าไม่ได้
ว่าเป็นโควิดเนี่ยเขาจะเจ็บคอไหม
ฮะ ทุกอย่างเจอเรื่องโควิดสิ แม่เซ่เข้มเนี่ยกูว่าเข้มเนี่ยกูไม่กลัวเลย
รอบดื้อ
ฮะ
รอบดื้อใจ
ไม่ใช่มาบ้าจิหรอ
แล้วจะขับกลอนสีตาตาจางเออเอา
เดี๋ยวแต่ว่ากันก่อน ว่ากันก่อนโตกันสามคน
โตกันสามคนโตกันสามคน
จะกลับก่อนสิ
ขึ้นก่อนก็ได้ขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อน
เจ็บคอจัง
ยายเที่ยเจอทิศมาจำเริญ
งอเวลาพอมีน้ำกรอนสีมาครับ
ให้ตี
พอมีกับกรอนสีนะครับ
ออกครับให้ดีๆช่างให้ลงกับเสียงทับ
นะน้องให้ลงตั้งเสียงตา
แล้วสามปีน้องออกครับแล้วไงแม่พอประทับใจ
ออกครับไม่แม่พอประทับใจ
เราคอยประสบใจไม้พี่น้องคอยมาพบกันไหม
ประสบคอยมาพบกันไหม
แม่นางกล่าวสักเดียวใจแล้วข้างไม่ไล่คน
สักเดียวใจข้างในไล่คน
พบสมหลักแม่นะต่อเดียววังว่าได้พ้น
นั่นน้องเมานะตอนนี้ต้องได้พ้น
แล้วนี่น้องโจอีกคนคอยผ่าต้นออกมา
น้องโจ้อีกคนป่าต้นออกมา
และโดออดดาวลุงน้องไม้มุงมา
ออดดาวรุ่งแล้วไม่มุงมา
แล้วปัทารุงซึ่งมา อาเมอแล้ววงซาจบพอ
น้องแต่วงซาจบพอ
แล้วชม
เพราะโดราอยู่ดีๆข้างในอยู่ล่อล่อแล้วเลย
ดีดีกลางในอยู่ล่อล่อ
ถ้ากันตาแม่พอและมังซาเวอคนล่ออยู่ใน
แม่พอแม่พอคนล่ออยู่ใน
แล้วนี่จากนี้สองลูกเบาคืนนี้อย่าเด้อก็งดคำปราศัย
สองลูกเบาก็งอนคำปราศัย
จะขอลาข้าวหน่อยขอลาข้าวหน่อยพี่น้องแต่ไม่ใช่ไปลับนอน
ข้าวในไม่ใช่ไปรับนอน
แล้วเจ้าที่นี้ดีนักป่านี้แล้วแม่เออญาติยังไม่ปักปอน
วันนี้นักแม่ยังไม่พักผ่อน
จำปลากจากเมืองคนใจไม้พี่น้องวันนี้ต้องจนไป
น้องบ่าววันนี้ต้องจรไป
แล้วนี้ต่อเดือนมีนาทนคอยก้าวมาไม่
ต่อเดือนมีนาค่อยก้าวมาไหม
แล้วแน่ แล้วนี้ด้านออกแล้วด้านออกโดด้านออกด้านในสนใจชมโชว์แบบโดรา
แล้วสนใจชมโชแล้วแม่มโนราสนใจชมโชแม่มโนรา
เพราะนานนานชาชาเราได้มาพบต่อเดือนสี่คอยประสบพบกันแล้วนะ
แล้วเดือนสี่มาประสบพบกันแล้วนะต่อเดือนสี่มาประสบพบแล้วนะ
แล้วนี่พ่อแม่ให้กำลังใจใจไม่อาเมอ
ใจแล้วต้นนะ
สองโดราก็เต้าว่าบอกว่าต้องขอบคุณ
แล้วโดกล่าวรองตอบแล้วโนว่าขอบคุณอย่าขอกล่าวรองตอบว่าขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องอย่างเย้ยแล้วไปพี่น้องนะโปรดเจตเมตตาได้มาอุดหนุน
แล้วโปรดเกตเมตตาได้มาอุดหนุนได้โปรดเกตเมตตามาอุดหนุน
แล้วนี่สำหรับเจ้าอาวาสวัดอย่างใหญ่พอตาเน
ใจแล้วต้นนะ
เคยให้ความอบอุ่นแล้วเกลือจุลผักกายทนสบายใจ
แล้วเกลือคุณผักกายแล้วสบายใจน้องผักกายสบายใจ
แล้วนี่สำหรับรางวัลของท่านสตางค์โตนลูกชายกับเรียนนอมเสียนใจ
โตนลูกใจกลับเรียนแล้วน้อมเสียนใสน้อมเสียนใสพี่นาแล้วน้อมเสียนใส
แล้วทานส่งให้น้องชายแล้วส่งมาเลยเบยแล้วตั้งใจรามบอกอามขอบคุณ
ตั้งใจร้องตอบว่าขอบคุณตั้งใจร้องตอบว่าขอบคุณ
แล้วนี่กับศิษย์จำเริญศิษย์พอจำเริญ อามาแล้วก็ไม่เอินห่างสามลูกเบาเดินทางมาอุดหนุน
สรุปเอาเดินทางนะมาอุ่นนุ่นมาอุ่นนุ่นนะพี่นะมาอุ่นนุ่น
วันนี้ซ้ำคิวครึ่งมาพึ่งใบบุญเป็นจุลผักกายชัดสบายใจ
เป็นตุลปักกายนะสบายใจแล้วเป็นตุลปักกายสบายใจ
แล้วนี่สำหรับรางวัล อาเมอก็ปีภูมิลกาหนักสิ้นกล่าวตอบ เราหนักสิ้นกล่าวตอบในรอบไม่
นักสิ้นกล่าวตอบนะในรอบไม่นะนักสิ้นกล่าวตอบในรอบไม่
ปีส่งมางามงามปีดักดูดกันปีนาคนละซ้ำดอยปีนา
ไรไม่ไรตอบแทน แล้วไรไม่ไรตอบแทนห่วงแหนกัน
ไม่ไรตอบแทนพี่ห่วงแหนกัน ไม่ไรตอบแทนห่วงแหนกัน
แล้วอามเข้ามาเก้าคำแล้วไม่ได้ทำแซ่มีจิตใจแน่วแน่ไม่ได้แปรผัน
มีจิตใจแน่วแน่โนไม่แปรผันมีจิตใจแน่วแน่ไม่แปรผัน
แล้วก็คุณและพี่ของรางวัลทนไม่ลืมคำมันที่คำสัญญา
แล้วไม่ลืมคำมันคำสัญญาโดไม่ลืมคำมันคำสัญญา
จะลาเจ้าอย่างเย้ยหน้าที่เกี่ยวข้องลาพี่ลาน้องก็ไปก่อนนะ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจะลาพี่ลาน้องไปก่อนนะ
แล้วนี่ยกมือบายบายแล้วใครต้องขอลาลากับสงกราคอยพบกัน
แลโดนนะนะคอยพบกันน้องเอ๋ยโอนนะคอยพบกัน
โนราเลยเข้ามารำแม่เยือนกะต่อวันนะอามสร้างว่าอย่าปลืมจนลืมพวกจัน
อามสั่งว่าอย่าปลืมนะจนลืมจันอามสั่งว่าอย่าปลืมจนลืมจัน
ขอบคุณกับพี่น้องที่มาพร้อมกันแล้วแล
มันและตน
เรามาสร้างความมันให้ทันใจคน
เรามาสร้างความมันตันใจคนและเรามาสร้างความมันตันใจคน
แล้วอวยพรให้น้องพี่กะทั้งหญิงทั้งชายใครทำมาค้าขายก็ให้ได้ผล
ทำมาค้าขายได้ผลได้ผลกันนะน้องให้ได้ผล
แล้วแม่อย่าเหนื่อยอย่าแนบอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนก็จงโชคดี
แล้วก็ให้ทุกคนนะจงโชคดีแล้วก็ให้ทุกคนจงโชคดี
แล้วงักผิดพลาดตรงไหนเจ้าเมืองคนแม่แล้วไงอภัยญาตนะ วันหลังวันหน้าก็ให้ตวนตี
วันหลังวันหน้ากล่าวให้ทวนทีแล้วทวนทีกันนะน้องให้ทวนที
แต่พอดีพอลายใจไม่โทษไล่นาทีสองเราชาติจะลาก้าวใน
สองเราจะดีโดลาก้าวเนยสองเราจะดีลาก้าวเนย
แล้วควักน้องควักปีคืนนี้เลยนะแล้วไงญาติองศาจมโดราไหม
วงศาบมโนราไหม แล้วให้ญาติวงศาพบโนราใหม่
แล้วกราบขอบคุณพ่อแม่ที่แลไกลไกล แล้วอวยพรให้มิตรใหม่ประสบสุข โอ้ยาเด้อทุกๆ คน แล้วให้มิตรใหม่ประสบสุข แล้วแม่เออทุกๆ คน
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับฉากนี้นะครับ น้องอาร์ม น้องโทนนะครับ และก็พี่ช้างนะครับ ก็ฝากผล